สวัสดีเพื่อนๆเกมเมอร์ที่น่ารักของผมทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง PPZShin Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Captain Tsubasa Dream Team อีกเช่นเคยนะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับ วันนี้มีตู้ใหม่เข้ามานะครับ เราไปดูกันดีกว่าครับว่านักเตะคนไหนที่เข้ามาในวันนี้นะครับ ตู้ที่เข้ามาใหม่ในวันนี้ก็คือ Japan National Team Warrior นำทีมมาโดย shunnitta นะครับ ตามติดมาด้วยทาเคชิซาวดะคู่หูของเฮียวงะโคจิโร่นะครับ ปิดท้ายด้วยฮันจิอุราเบะนะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับ ห้า สเต็ป สองร้อยยี่สิบ ดิมบอลการันตี เอส เอส อาร์ ในสเต็ปที่ สาม และก็ เอส เอส อาร์ ตัวใหม่หน้าตู้ในสเต็ปที่ ห้า นะครับ ผมจะไป ห้า สเต็ปเลยนะครับ วันนี้มาลุ้นกันว่าผมจะได้ nitta หรือเปล่านะครับ โอ้โห มา multi แรกก็กลิ่นเกลือมาเลยนะครับ
行くぞ。ここは華麗に決めてみせよう。
อืม ขอข้ามแล้วกัน อย่าไปกลัวครับ มีอีกสี่ multi นะครับ ไปลุ้นกันที่ multi ที่สองดีกว่าครับ โอ้ มีชานฟุ้งฟิงแบบนี้ nitta มาที่ multi นี้เลยแล้วกันจะได้จบคลิป
エースはこの俺だ。
โอ้ หน้าตู้มาด้วยนะครับ nitta หรือเปล่า มาลุ้นกันครับเพื่อนๆ nitta nitta nitta
最高のパスを送ってみせます。
โอ้ ทาเคชิซาวดะนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ไปลุ้นกันต่อดีกว่าครับ
それじゃあ行くよ。
โอ้ หน้าตู้มาอีกแล้วครับ มีแถมไหม ไม่แถมไม่เป็นไรครับ มาลุ้นกัน nitta nitta yes โอ้ shunnitta มาแล้วนะครับ เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดกาชาตู้ญี่ปุ่น National Team Transfer ตู้นี้นะครับ ผมก็ได้ nitta มาใน multi ที่ สาม ตามที่ผมอยากจะได้แล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และก็กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน